สวัสดีครับ แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้านครับ นี่ล่ะพี่น้องมาเบิ่งความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ นี่ครับหลังช่างเพิ่นเข้ามาติดตั้งหน้าต่างครับวงกบหน้าต่าง ติดตั้งภายในมื้อเดียวเลยพี่น้องครับ เสร็จแล้วครับหน้าต่างเฮานะครับ สีเฮาก็เริ่ม ใกล้สิแล้วแล้วครับ เข้ามาเต็มที่แล้วพี่น้อง นะครับไปเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องไปรับชมกันข้างในครับ นี่ครับ นะครับมาเบิ่งบรรยากาศการทำงานครับของช่างศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่พี่น้อง เพิ่นก็สิ คอยเก็บรายละเอียดมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ นะครับ เริ่มเก็บรายละเอียดสีแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นส่วน อัน หน้าครัวครับนี่ครับหม้องลงรถพี่น้องครับลงจอดรถ นะครับ เริ่มลงสีเข้มแล้วครับ135-5ครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งภายในครับพี่น้อง นี่ครับ ส่วนภายใน นะครับภายในก็งามเลยพี่น้องครับ หลังจากทาสีไปแล้วนี่ครับห้องครัว สีห้องครัวกับสีเดียวกันกับห้องโถงครับพี่น้อง นะครับ สีเดียวกันกับห้องโถง นี่ครับ ช่างมันก็เริ่มยิงซิลิโคนพี่น้องเก็บรายละเอียดครับ ขอบวงกบ นะครับ ติดตั้งมือเดียวพี่น้องครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ <laughs> นี่ครับบ่ธรรมดาครับรวดเร็วทันใจครับ เดี๋ยวพาพี่น้องขึ้นมาเบิ่งข้างบนบ้านครับนี่ ส่วนข้างบนบ้าน นะครับ หลังช่างเพิ่นก็ได้ยิงซิลิโคนไว้แถวที่เรียบร้อยพี่น้องครับ นะครับก็สิเนียน นี่ครับเก็บรายละเอียดประมาณนี้ นะครับ ติดตั้งมื้อเดียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง แต่ยังเปิดบ่ทันได้ครับ เปิดบ่ทันได้เพราะว่าซิลิโคนยังบ่ทันแห้งพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ก็ ลอกออกได้พี่น้อง แต่ตอนนี้เฮาบ่ทันลอกดอกครับ เพราะว่า มีทีมแม่บ้าน เดี๋ยวเพิ่นมาทำความสะอาดแล้วก็สิคอยเก็บลอกออกทีละเล็กละน้อยพี่น้อง ก่อนสิส่งงานสิมีทีมแม่บ้านทำความสะอาดก่อนนะครับ ห้องแม่หน่อยก็ถือว่าสวยสมบูรณ์พี่น้อง นี่ครับ นี่ครับมาเบิ่งส่วนในห้องน้ำครับ หลังจากสร้างกระเบื้องครับเพิ่นมาเฮ็ดเคาน์เตอร์นี่ครับ เคาน์เตอร์ห้องน้ำชั้นล่างพี่น้อง นี่ครับอันนี้ก็สิ ใส่อ่างครับหม้องนี้พี่น้อง เพิ่นสิเอาอ่างครอบลงอีกเทื่อนึงพี่น้องนะครับอ่าง เฮาสิเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ นะครับพาพี่น้องไปเบิ่ง การทำงานครับมื้อนี้ช่างเข้ามา3ชุดครับ มีช่างสีช่างกระเบื้องนี่ครับ ช่างอลูมิเนียมพี่น้อง นะครับในส่วนนี้ก็ซิลิโคนเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องยิงซิลิโคนแล้ว นะครับ นี่แหละครับความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งครับในห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ เริ่มสะอาดขึ้นแล้วพี่น้องครับ หลังจากช่างเพิ่นก็ค่อยๆ เก็บรายละเอียดเป็นจุดๆ ไปครับมื้อนี้ นะครับ หน้าต่างเฮาก็เลื่อนได้แล้วพี่น้องครับ เลื่อนปิดเปิดนะครับ หม่องนี้ก็สิเป็นล็อกครับ ให้พี่น้องได้เบิ่ง นี่ครับ ไผสนใจสร้างบ้านครับพี่น้อง โทรติดต่อสอบถามศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ในเฟซบุ๊ก เพจ ไลน์ครับ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ครับ 0637899 ครับ 666 พี่น้องครับ นี่ครับ สอบถามก็ได้ครับ นี่นะครับ บ้านอีหล่าก็เริ่มงามขึ้นเรื่อยๆ พี่น้อง เริ่มเปลี่ยนแปลงขึ้นเรื่อยๆ ครับ แต่ละมื้อ ให้พี่น้องได้เบิ่งแต่ละส่วนครับ นี่ครับ ส่วนในห้องน้ำครับ หลังจากช่างเพิ่นก็ไปติดนะครับ ติดกระจกใส่แล้วนะครับ ก็สิออกมาประมาณนี้พี่น้องนะครับ หน้าต่างระบายอากาศครับ เปิดปิดได้ครับพี่น้อง
นี่พูดเข้าอีกคนนึงลืมล็อกทุกทีเลย
นี่ครับ ข้างล่างเฮาก็สิทาสีเข้มพี่น้องครับ 135-5 ครับ เริ่มเก็บรายละเอียดมาได้ข้างบนแล้วพี่น้องนะครับ ส่วนหลังบ้าน เอาละครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ช่างศรีสะเกษสร้างบ้านครับ คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้องไปก่อน สวัสดีครับ